มีเพลงดีๆมอบสักหนึ่งเพลงกันแล้วกันครับผม มาสำหรับคนที่ทำงานทุกคนกันแล้วกันนะครับผมคนเราสักวันหนึ่งจะมีหวังมีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะครับผมขอให้สู้ต่อไปนะครับผมวันนี้ไม่ใช่เป็นวันของเราแต่วันข้างหน้าต้องเป็นของเราสักวันนะครับผม กี่วัน เดือนปี ผ่านทางชีวิต รักเรา สอกซ้อนซ้ำซ้ำ โค้งโค้งซ้ำซ้ำวนวน หลีกหนีไม่พ้นไม่รู้ทาง ไอ้ทางเก่าซ้ำซ้ำไม่พ้นเดิมเดิม จากเช้าจนค่ำยันอีกวัน คนควายหากินทำงานกลับใจใคร นอน หัวใจเริ่มมันร้องว่าเหนื่อยเรือร้าย แม่ยายเจ้าขา โอเคนะครับผมช่วงนี้ถึงเวลาอันเป็นมงคลเลิกนะครับผมเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับผมขอเรียนเชิญนะ แม่นเหนือขอเรียนเชิญ พันตำรวจเอกนะครับผมก้องชาติเลี้ยงสมทรัพย์นะครับผมผู้ กำกับสน.ฉลองกรุงเชิญอวยพรวันเกิดให้แก่ ช่างภาพด้วยนะครับผมขอเรียนเชิญครับขอเสียงตบมือด้วยครับ
แล้วเหรอ ครับเรียน คุณแม่พี่อูนะครับ ที่วัยรุ่นหน่อยอะครับ ที่ผมแดงๆ พี่อูนะครับ พี่เกียงนะครับ พี่แหม่มนะครับ แล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ สุขสันต์วันเกิด น้องทรายอายุครบ25 ปีใช่ไหมครับ พี่อูบอก
ครับ
ก็ มีความสุขมากๆนะครับแต่ผมไม่ทราบหรอกครับรู้แต่พี่อูบอกว่า ทรายกระซิบว่าพี่อูตอนเป็นเด็กอ่ะไม่ขยันเรียน เป็นคนไม่ค่อยทำการบ้าน เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็ส่งการบ้านด้วยนะพี่อูนะ ก็ มีความสุขมากๆนะครับก็ขออนุญาตดื่มอวยพรให้น้องทรายมีความสุขมากแล้วก็คืนนี้ขอให้นักเรียนส่งการบ้านด้วยนะครับ เชิญครับ ใช่โยใช่
เอาใช่
โย
โยใช่โย
เดี๋ยวขอเสียงจากคนจะส่งการบ้านหน่อยครับ
พูดยังไงผู้กำกับ <laughs> อ่ะ ผม ก็เลยผมแนะนำผัวน้องทราย <laughs>
ออกตัวแรงเลยโอ้โหล้อฟรีเลย
ก็ขอขอบคุณ อันนี้เราเป็นคนเปิดเผยเราเป็นคนจริงใจ ใครก็รู้เราเป็นคนจริงใจขอบคุณผู้กำกับมากนะครับผมผู้กำกับเป็นจริงๆก็คืออายุน้อยกว่านิดเดียวแต่ถือว่าเป็นน้องแล้วก็เป็นคนที่พี่เคารพรักมาก
ครับ
วันนี้จัดเต็ม <laughs> คณิตศาสตร์เม็ดตรงเม็ดติกยกกำลังสองคูณหมดวันนี้
จัดเต็มนะฮะ
<laughs> สุดท้ายขอบคุณผู้กำกับจริงครับที่ให้เกียรติวันนี้กับน้องสายครับผม
ซอสเผือกถามเลยนะซอสเผือกถามเลยนะ
สายไงนะปกติแกจะเป็นตัวป่วนอะ <laughs> สายเผือกมีอะไรจะพูดไหมไม่มีนะไม่มีพี่เกียงกับผมไม่มี ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่น <laughs> อ้าว บุ้งกลับขึ้นครับผม Happy Birthday บุ้งกลับนะ Happy Birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
เอาผมกลับเอาตกใจครับ Happy birthday to you วันนี้การบ้านหลายเล่มการบ้านหลายเล่ม <laughs> บุ้งกับอวยพรน้องสายหน่อยครับ เมื่อกี้อวยพรยัง
อวยพรให้การบ้านหลายเล่มไง
สวัสดีไปไหนเนี่ยสวัสดีไหนเนี่ย เดชู ขอบคุณผู้กำกับมากครับผมเอาน้องทรายพูดถึงผู้กำกับหน่อยเร็วเอาเร็วน้องทราย
ก็โปรดติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะคะ
So ว้าว
ก็ขอขอบคุณผู้กำกับมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ทุกคนมีความสุขนะครับผม นี่ถ้าต้องเรียนเชิญผู้กำกับร้องเพลงสักเพลงไหมครับผม อ้าวขอเสียงตบมือหน่อยเร็วอ้าวเดี๋ยวให้ท่านผู้กำกับร้องเพลงสักหนึ่งเพลงนะครับผมสำหรับคืนนี้นะครับโอเคครับผม คุณซ้ายเอาไปให้ผู้กำกับเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวให้ผู้กำกับร้องเพลงสักหนึ่งเพลงนะฮะอ้าวคืนนี้นะครับเป็นเกียรติแก่เจ้าภาพด้วยนะครับโอเคครับ
ผมบอกตั้งแต่วันที่จะมาแล้วว่า ถ้าพี่ร้องเผื่อต้องร้องนะ
อ้าวมีไม้สองตัวไม่เป็นไร
ทางหลวงเร็วๆ